สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชญาภัค วัฒนาจิรวัฒน์ชื่อเล่นชื่อน้องยู่อี่อายุ 11 ปี มาจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
น้องยู่อี่
สวัสดีค่ะ
เคยมาไมค์ทองคำเด็ก
ใช่ค่ะ
หนูเคยผ่านการประกวดร้องเพลงมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เคยมาไมค์ทองคำเด็กซีซั่น3ด้วยค่ะ ตอนนั้นหนูก็มาร้องเพลงแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กรรมการ ชิมค่ะ จุดเริ่มต้นของการร้องเพลงหนูก็เห็นตอนเด็กๆอะค่ะ หนูเห็นพี่สาวของหนูอะค่ะ พ่อสอนแล้วพี่สาวทำไม่ได้ แล้วพ่อให้หนูทำหนูก็ทำได้ แล้วพ่อก็บอกว่าเห็นแววพ่อก็เลยสอนหนูค่ะ ที่อยากมารายการไมค์ทองคำนะคะ เพราะว่าหนูอยากเอาความสำเร็จค่ะ อยากเป็นนักร้องที่โด่งดังค่ะ แล้วก็ฝากเอาความฝันที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้หนูเป็นเอาไปให้ท่านค่ะ
และเหตุผลที่ตัดสินใจข้ามรุ่นจากไมค์เด็กมาไมค์ผู้ใหญ่รอบนี้ เพราะอะไรครับ
หนูก็อยากท้าทายตัวเองด้วยค่ะว่าหนูจะสามารถทำได้หรือเปล่าค่ะ
พิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
ด้วยเพลงอะไรครับ
รอพี่ที่บ้านนอกค่ะ
โอ้โห พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
บ้านนอกปีนี้ มีงานวัดเหมือนปี ก่อนจิตใจสะท้อนไม่มีพี่เหมือนปี เก่า งานวัดคืนนี้ น้องเดินคนเดียวเงาเงา คิดถึงเรื่องราวเก่าๆตอนเราเที่ยวงานคืนนั้น อากาศเหน็บหนาวพี่เอาเสื้อนอกคลุมให้ จับมือกุมไว้ น้องอายเขินจนใจ สั่นพี่บอกรักน้อง เราสองจะครองคู่กัน จะหาเงินทองมามัน จากนั้นพี่ก็หายไป บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น น้องเดินก้มหน้ามา ไม่กล้า สบตา กับใคร เบื่อตอบคำถาม ว่าแฟนไปไหน หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้าน เก่า มาเที่ยวงานวัดหวังว่าจะมา เจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้ น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า เพราะไปรักษา เมือง กรุง บ้านนอกวันนี้ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น น้องเดินก้มหน้า มา ไม่กล้า สบตา กับใคร เบื่อตอบคำถาม ว่าแฟนไปไหน หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้าน เก่า มาเที่ยวงานวัด หวังว่าจะมาเจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้ น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า เพราะไปรักษา เมืองกรุง
เก่งมากร้องเก่งเสียงเพราะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เทคนิคดีมากนะลูกเอื้อนลูกขยี้อะไรดีมากอารมณ์เพลงก็ดี คือทุกอย่างดีหมดเลยรูปร่างบุคลิกทุกอย่างลงตัวมากเป็นคนที่ครบที่สุดแต่วันนี้มีเรื่องที่จะเป็นการบ้านนิดนึงเรื่องการถือไมค์ลูก ไมค์บังหน้านะลูกนะตอนนี้ถือแล้วก็มีชี้นิ้วด้วยแล้วก็มีดึงไมค์ขึ้นลงมันจะบังหน้าแล้วยิ่งถ้าเราชี้นิ้วหรืออะไรเงี้ย มันจะยิ่งไม่สวยเหมือนแคะจมูกไปร้องเพลงไป นะคะลูกนะลองไปปรับนะคะเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
แบบนี้แหละคนร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะ ร้องแบบนี้แหละที่ลุงโน้ตชอบ นี่แหละที่ใช่นี่แหละที่ชอบ ชื่นใจจัง
ขอบคุณค่ะ
หมดคำพูดแค่นี้
เป็นไงดีใจไหมลูก
ดีใจมากๆเลยค่ะ
หนูควรจะได้ฟังคำแบบนี้ เพราะว่าเสียงเพราะมากแล้วก็การสื่อสารทุกอย่างมันใช่หมดเลยลูก ก็ไปซ่อมแซมหรือปรับในส่วนที่ยังไม่ลงตัว ก็เท่านั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะลูก <laughs>
<laughs>
ต้องยิ้มนะเมื่อกี้ครูบอกต้องยิ้มจะได้ดูสดใสสมวัยนะลูกอ่ะผ่านจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องยู่อี่สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเวทีไมค์ทองคำผู้ใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
มันแตกต่างกันไหมระหว่างไมค์ทองคำเด็กที่หนูมากับเวทีของผู้ใหญ่
แตกต่างเหมือนกันค่ะเพราะว่า
ยังไงลูกมันเป็นยังไงลูก
เวทีเขาใหญ่กว่าไมค์ทองคำเด็ก
อ๋อเวทีใหญ่กว่า เห็นบอกว่าได้ข่าวว่าไปร้องเพลงเปิดหมวกเหมือนกันเหรอลูก
ใช่ค่ะไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะเวลาว่างๆเดี๋ยวนะคะก็ชวนคุณพ่อไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ
และทุกครั้งที่ไปร้องเพลงเปิดหมวกจะมีเพลงอยู่หนึ่งเพลงซึ่งต้องร้องประจำเลยก่อนที่จะร้องเพลงอื่นๆคือเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงเพื่อแม่ค่ะ
เพลงนี้มีความหมายยังไงลูก
ก็เพลงนี้คุณพ่อแต่งตอนที่คุณแม่หนูไม่สบายค่ะแล้วก็มีหนี้สินเยอะด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้ไหนๆมาเวทีไมค์ทองคำผู้ใหญ่แล้วร้องให้เราฟังหน่อยได้ไหมลูกเพลงที่คุณพ่อแต่งให้หนูร้อง
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
มาฟังเพลงนี้กันนะครับเชิญครับ
เป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆเลยเลยครับ นอกจากจะสนับสนุนการร้องเพลงแล้ว คุณพ่อก็ยังแต่งเพลงให้กับน้องยู่อี่อีกด้วย เราไปฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ
ขอกราบวิงวอนลุงป้า นา วันนี้หนูมา ขอความเมตตาสงสาร อยากมาขับร้อง พี่น้องอย่าได้เดียฉัน บทเพลงลูกทุ่งขับขาน เห็นเป็นลูกหลานสักคน ขอขอบพระคุณทุกท่าน มากมาย มิตรเพลงหญิงชาย จน ขอเดินตามฝันช่วยงานครอบครัวหลุดพ้น เหนื่อยยากเพียงใดไม่บนหนูจะสู้ทนให้แม่สบาย มา ร้องเพลงวันนี้เพื่อแม่ ตอนนี้ท่านแก่ เริ่มแย่ร่างกายไม่ไหว ฐานะยากจน หนี้สินท่วมท้นมากมายตอนนี้ที่อยู่อาศัย ห้องเช่าเหมา จ่ายรายเดือน
เป็นไงครับคณะกรรมการครับได้ฟังบทเพลง
เสียงเพลงลูกทุ่งเนี่ยลูกจะทำให้ครอบครัวเรามี ความสุขความสบายได้ ลุงโนดคิดอย่างนั้นนะแล้วมันน่าจะเป็นจริงซะด้วย ชื่นใจลูก
ขอบคุณค่ะ
ประสูติแล้วครับ
คุณพ่อก็เข้าใจเขียนนะเขียนได้ดีเลยแล้ว มันตรงกับเรื่องราวแล้วก็หนูก็ ร้องเก่งมากยิ่งเห็นแล้วแบบว่าเนาะ ยิ่งแบบอยากให้หนูเป็นนักร้องแล้วแบบคือตอนเนี้ยตลาดกำลังต้องการนักร้องลูกทุ่งแบบเนี้ย นะต้องให้ก็เป็นนักร้องให้ได้ลูกแต่รอชื่นชมนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ครูสลาครับ
ก็ขอให้เพลงนี้มีพลังในการส่ง ให้หนูไปสู่ฝันให้ สำเร็จให้เร็วที่สุดเพื่อช่วยเหลือครอบครัวอย่างที่เพลงนี้ต้องการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็พวกเราก็ขอส่งกำลังใจให้น้องยู่อี่และครอบครัวด้วยนะครับนี่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ